คำไหว้พระนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายนันทพรคิดอยู่ ขออาราเอาธนาเอาดวงธรรมอันประเสริฐซึ่งเกิดจากหัวอกพระพุทธเจ้า ขอองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า นายนันทพรคิดอยู่ นางยุพินหวังผลนายเกินคิดอยู่และครอบครัว ให้ธรรมะแล้วก็ และญาติมิตรทั้งหลาย คำไหว้เทพ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินที่รู้พระนามก็ดีไม่รู้พระนามก็ดีขอให้มาปกปักรักษามาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า นายนันทพรคิดอยู่ และครอบครัวให้ทำมาค้าขึ้นให้มีเงินมีทองให้ได้แก้วสารพัดนึกนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความนึกคิด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญพรในพระพุทธศาสนาด้วยเถิด ชุมนุมเทวดา สวดเจ็ดตำนาน สรัชชังสเสนังสพันธุง นริทังปริตานุภาโว สัทธารคตุติภริตวานะเมตังธเมตตา พทันตาอวิคิจติตาปริตตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริติขระตัตเถจันจริเขวิมาเน ทีเปรัชเฉจคาเม ตารุวนะขหเนเคหวัตตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชระถะระวิสเม ยักขคันทัพพนาคาติฉันตาสันติเกยัง มุนิวะ จะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมทันตา สวดสิบสองตำนานใช้ สมันตาจักกะวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคะโมกขทังสักเคกาเมกจารูเปคิริสิ ขะละตะเถจันจริเขวิมานีทีเป รัชเฉจคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิเขเต ภุมมา ชยันตุเทวา ชะระถะ ระวิสเม ยักขะคันธัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวะระ วะจะนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภะทันตา คำอธิษฐานอัญเชิญเทวดาและขอพรพระ ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายโปรดได้เสด็จมาฟังการสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอขมากรรม หากกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วผิดพลาดประการใด ด้วยกายวาจาและด้วยใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจวบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ดีและรู้เท่าถึงการก็ดี ขอทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอถวายพระพรขอทุกๆพระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ทรงชนทรงจงทรงพระ ชนมายุยืนนาน จงทรงพระญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ ขอพระองค์ท่านทั้งหลายจงประทานพร ให้ข้าพเจ้าพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงพ้นไป จากตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้าได้ตาทิพย์หูทิพย์และเจโตปริญญาณพร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็น ทำได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทอญ สาธุสาธุ บูชาพระรัตนตรัย อิมาอิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ กราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ขอขมาพระรัตนตรัย วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังขมัทะเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพังเมโทสังขมัทะเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังขมัทะเมพันเต นมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ถวายพรพระอิติปิโส พุทธคุณ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธรรมคุณ สวาขาโตภควตาธัมโม สันติจิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สังฆคุณ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะ อัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรณิโยอนุตตรัง ปุญญเขตังโลกัสสาติ พุทธชัยมงคลคาถาพาหุง พาหุงสหัสสมภิ นิมมิตสาวุธันตังกรีเมขลัง อุทิตโคระตเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง คลานิมาราตีเลกมภิ ยุจิตะตัพพรัตติงโคตัมปนา ละวะกะมัคคะ มะทัททะยักขังขันติสุทันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคีติง ขชวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจัก กมาสเนวะสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขะขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตัง อิทธี ภิสังขะตัมมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิกตวานะ คัตถมุทรังอิวะภัพพดียาจิน จายะ พุทธวจนังชนกายมัชเฉสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ สัจจังวิหายะมติสัจ จะกะวาทะเกตุง วาทา ภิ โลปิตมะนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทั ทหัตถังพรัมมัง วิสุทธิชุตินิธิภกา ภิ พิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง ครานิเอตาปิพุทธชยมัง คระอันตคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกวิธิวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยนะโลสปัญโย ชัยปริตร มหากา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังครัง ชยันโตโพธิยามูเนสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปฏิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุจิตังสุขโนสุมุ หุตโต จะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทีเตปทักขินา ปทักขินานิกตวานระพันตัตเถปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ถ้าสวดให้ตนเองให้เปลี่ยนจากคำว่าเตเป็นเม อ่านว่าพัมมัง ถ้าสวดให้ตัวเองให้เปลี่ยนจากจากคำว่าตวังวิชโยโหหิชยัสสุเป็นอหังวิชโยโหมิชยามิ อ่านว่าพรหมจาริสุ อิติปิโสเท่าอายุบวกด้วยหนึ่ง อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิจัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ให้สวดเกินอายุ หนึ่งจบ ผมขอสวดแค่หนึ่งจบ แต่ขอให้ผมมีอายุยืนยาวนาน ยันร้อยปีเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนที่อาศัยอยู่บนโลกใบเดียวกันใบนี้ขอให้ทุกคนอายุยืนด้วยเถิดสาธุแผ่เมตตาแก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัจโจโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อเนโกโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อธิษฐานอโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าทำแก่ผู้ใดไว้ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าไว้ก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเถิด แผ่แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด แผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคารุปัจจยาจริยานังโหตุสุขิตา โหตุคารุปัจจยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขอโอโห ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพภูมิใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญ แก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด จบแล้วขอพรหลวงปู่เอื้อน ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว เจริญ ความเจริญ